ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมีแนะนำนะครับเป็นศาลาเก๋ๆงามๆนะครับไม่จริงไม่แท้เบิดทุกขั้นตอนแล้วก็สี งานละเอียดมากนะครับเสาบึกบึนใหญ่โตมโหฬารซึ่งบ่มีหม่องใดเฮ็ดมาก่อนนะครับพี่น้องซื้อไปบ่ต้องย่านล่มบ่ต้องย่านว่ามันสิล่มนะครับดูดีแน่นอนครับพี่น้องครับก่อนอื่นเฮามาฮู้จักเจ้าของเพิ่นก่อนครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวอีกรอบนะครับผม
ครับ ช่างบอยครับผมร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผม
ครับแจ้งพิกัดให้พี่น้องเขาได้ครับ
ครับ ร้านเราตั้งอยู่บ้านไพศาลตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ติดถนนเส้นสองสี่แล้วครับผม
ครับผม
นี่ครับผม
อ่าแนะนำศาลาให้พี่น้องเขาได้ครับว่าวันนี้มีแนวไหนมาแนะนำเนี่ย
ครับตัวนี้เป็นศาลาทรงไทยนะครับผม
ครับ
ขนาดช่วงเสาถึงเสานะครับสองเมตรคูณสองเมตรครับผม
ครับ
ถ้าช่วงชายคาจะอยู่ที่สามเมตรหกสิบคูณสามเมตรหกสิบครับผมจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม ตัวนี้หลังนี้พิเศษมีความพิเศษนะครับผมเสาใหญ่มาก
คือ
ครับผม นี่ครับ
ผมไม่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดเสาใหญ่ปานนี้จักเทื่อครับ
ครับ นี่เสาหน้าแปดครับ
เสาหน้าแปด
ครับ
ปาดครับพี่น้องครับเสาบ่เคยเห็นผู้ใดเฮ็ดเสาใหญ่ปานนี้จักเทื่อเสาหน้าแปด
ครับ ครับนี่ เสาใหญ่ๆเลยทุกต้น
แล้วบ่หนักบ่ครับบัดนี้
นะครับผมแต่เพื่อลูกค้าเราทำได้
โอ
ครับผม
้
ครับอยากให้ลูกค้าได้ของดีไป
ครับ
ครับผมนี่
อืมเป็น
ใช้กันทนๆเลย
ใช้กันทนๆเลยหน้าแปด
ครับผม นี่ ครับผมเนี่ยหน้าแปดทุกต้นเลยครับผม
ล่มบ่มีตีงแม่นบ่ครับเนี่ย
โบมีตีครับผม
โอ้โห
ครับ
แน่นอนดีๆครับสร้างบอยเฮาเฮ็ดแล้วครับบัดนี้หน้าแปดทั้งนั้นเลย
นี่ ใหญ่ๆเลย ครับผม ครับก็จะมีโต๊ะกลางมีที่นั่งสามด้านครับ
ครับ
ครับตัวนี้พนักพิงจะเป็นล้อเกวียนครับ
อืม
ครับพวกพนักพิงจะเป็นล้อวงล้อเกวียนทั้งหมดเลย นี่
ครับ
ครับเป็นของโบราณครับไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย
โอ้ ไม้เนื้อแข็งทั้งหมด
ครับผมมีไม้เต็งไม้ประดู่ครับหลักๆเลยครับผม
ครับ
แล้วก็ ตัวที่นั่งเราทำกว้างครับ ตัวนี้ที่นั่งความกว้างอยู่ประมาณสี่สิบห้าครับตัวนี้
ครับเป็นไม้แผ่นเดียวบ่ครับ
ครับผม บอครับประกบกันครับผม
อ๋อคือเนียนนะแขครับเนี่ยเบิ่งก็ยังเป็นไม้แผ่นเดียวกันโอ
ครับ ครับประกบกั้นสามแผ่นครับ
ประกบกันสามแผ่นแต่ว่างานละเอียดแห้งครับพี่น้องครับ
ครับ ครับไม่หนาครับ
โอ
นี่ครับมีกันตกพร้อมครับข้างล่าง
้ มีการตกโอ้
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือการตก
ครับ ครับเวลาผมไปประกอบนะครับ
ครับ
กันตกจะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ครับมันอยู่ตำแหน่งตรงครับผม
ครับ
จะไม่ได้เอียงนี้ครับ
อืม
จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับผม
จะกว้างขึ้นอีก
ครับ
ตัวนี้เขาว่างเอียงให้อันนี้ซื้อมันบ่ครับ
แมนครับผมวางชั่วคราวก่อน
วางชั่วคราวก่อน
เพราะว่าบางทีเวลาเราไปส่งเราต้องถอดไปประกอบให้ลูกค้าเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่
ครับ โอ
ครับผม
้
แล้วก็ตัวกลางเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
ครับโต๊ะกลางนี่ก็หนากันนะบ่
ตัวนี้ ครับนี่ครับเลื่อน
โอ้ใส่ไม้หนา
ครับ
เลื่อนเข้าเลื่อนออกเรือเพื่อ
ครับสามารถ หมุนได้ครับผม
หมุนได้
ครับหมุนเจ้าอีกแนวหนึ่งเวลาถ้าเราจะกินข้าวทั้งสามด้านอ่ะเราก็หมุนอีกแนวหนึ่งครับผมมันก็จะใกล้
ครับ
ใกล้ขึ้นครับนั่งกินข้าวกันสามด้านได้
โอ
ครับถ้าอยากปูเสือนอนเอาตัวกลางออกปูเสือนอนได้เลย
้
ครับสบายสบายครับ
สบายสบาย
ครับผมแล้วก็โครงสร้างดูครับผม
สัก
นี่
ฝา
นี่
ฝาบ่มีแม่นบ่ครับตัวนี้
ครับบ่มีครับผมสั่งตีฝ้าเพิ่มได้ครับผม
ครับ
ครับตัวนี้
อ๋อแต่ว่าบ่มีก็โครงสร้างทั้งในก็เฮ็ดละเอียดแล้ว
ครับผมโชว์โครงครับผม
โชว์โครงโปร่ง
ครับผมโครงครับ
ทาสีให้หมดทุกจุด
ใช่ครับผม นี่
อุ้ยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งครับให้พี่น้องอยากเบิ่งอ่าส่งจัวส่งหยังที่เพิ่นเฮ็ดนะครับนี่จังว่าบ่มีฝาเพราะว่ามันเป็นทรงที่งามแล้ว
ครับ ครับผม
สมบูรณ์แบบแล้ว
ครับผม
แทบสิบ่มีอากาศเล็ดลอดเข้ามาบนเทิงๆนี่เพิ่นตีงานละเอียดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
งานละเอียดงานชิดเนี่ยบางทีละครับชิดเลย แต่ก็สีนี่ แน่นอนโครงสร้างที่ยิบเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมแน่นหนาเลยดูแปรดูอะไรครับ
ครับ
ไม้หมดเลยครับนี่แข็ง้แรงครับ
โอ ไม่นี่ซ้ำกันน็อตเน้นเน้นยิ่งจ๋อจ๋อเสาเลยแม่นบ่ครับ
ครับผมน็อตต่อเสาเลยครับแล้วก็พวกเนี้ยที่เราใส่น็อตเยอะเพราะว่าหนึ่งเราเผื่อถอดไปประกอบให้ลูกค้า
ครับ
บางทีลูกค้าทางเข้าแคบ ครับแต่ที่ประกอบโล่งเราก็สามารถไปได้
อ๋อ
เราสามารถน็อกดาวน์ไว้ทั้งหมดเลยใช้เวลาประกอบประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ครับต่อหลังครับแล้วก็เก็บสีด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งครับเก็บสีเก็บรอยครับผมอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครับในการประกอบ
อืม สี่ชั่วโมงในการประกอบ
ครับผมครับผม
ครับก็คือสิใช้เวลาในการอยู่น้ำกันประมาณห้าหกชั่วโมงเนาะ
ตัวนี้ ครับผมเพราะว่าที่เราทำแบบว่าถอดได้เนี่ยแหละเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้า
ครับ
ครับ
มีเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับศาลานี่
ศาลามีตั้งแต่สามหมื่นหกขึ้นไปครับผม
ครับ
ถ้าอย่างหลังนี้นี่ไซส์สองเมตรคูณสองเมตรจะอยู่ที่ห้าหมื่นแปดครับผม
ห้าหมื่นแปด
ครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านใด อยากได้ความพิเศษมากขึ้น เน้นไม้ อยากเสาก็ไม้แดงทั้งหมดก็เราก็ทำไม่ได้ครับสั่งเน้นไม้อย่างหลังนี้
มีคือกันบ่ครับ
ครับนี่ครับ
โอ้คัดไม้ให้เลยเห็นบ่ครับ
ครับ
อ่า
ตัวนี้เสาไม้แดงทั้งสี่ต้นเลยครับ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังไดครับสังเกตจังไดมีมี
หน้าแปด ครับ นี่ นี่ครับสี
ลายไม้เห็นบ่ครับ
ครับลายไม้แล้วก็ไอตอนที่ว่าก่อนทำสีนะครับมันจะชัดครับ สีสีตัวเนื้อไม้แดงมันจะฉ่ำเลยมันจะเป็น
อ๋อ อืม
เหมือนสีเหมือนไม้เปียกตลอดเวลา ครับผมนี่
โอ้ นี่คือวิธีการสังเกตว่าไม้แดง
ครับไม้แดงครับนี่คันบันไดไม้ประดู่ทั้งหมดเลย
ครับ โอ้ขั้นบันไดใช้ไม้ประ
ครับตรงนี้ พื้นตรงนี้ เป็นไม้เต็งทั้งหมดเลยครับคัดไม้ทั้งหมดครับผมอย่างหนาครับ
อย่างหนา
แล้วก็พนักพิงไม้ประดู่ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับพวกล็อกเวียนอะไรไม้ประดู่หมดเลยประดู่หมดเลยครับ
ครับ
นี่ครับที่ว่าลูกค้าสั่งคัดไม้พิเศษครับผม
โอ
ค้รับตัวหลัง
เสานี่คือไม้แดงทั้งสี่ต้นเลยอยู่ครับ
ใช่ครับผมเน้นเลยหน้าแปดครับเพราะว่าตัวเนี้ย เสาอะเราใช้เป็นหน้าเก้ามารีดเหลือหน้าแปดเพราะว่ามันมันต้องมาใส่แต่งครับก็ราคาเสาค่อนข้างสูงครับผม
เฉพาะเสานี่ก็สูงแล้ว
เสาพวกหน้าเก้า ใช่ครับราคาเสาค่อนข้างสูงครับแต่ในลูกค้าออเดอร์ไว้ก็เราก็หาให้ลูกค้าได้ครับผม
ครับ
ก็แต่จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการทำเพราะว่า กว่าจะได้ไม้มาครบครับต้องใช้เวลาหนึ่งอย่างหลังเนี้ยใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งกว่าจะได้ละครับผมกว่าจะได้หลังเนี่ย
เดือนครึ่ง ต้องรวบรวมไม้ก่อน
ใช่ต้องรวบรวมไม้ก่อนครับผมเพราะว่าลูกค้าจะระบุว่าเออจะได้ที่นั่งเป็นไม้ประดู่พนักพิงเป็นไม้ประดู่
ครับ
ล้อเกวียนไรขอเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเสาเป็นไม้แดงหรือเสาไม้ประดู่อะไรเงี้ยคือบอกได้ครับผมแต่ราคาก็จะสูงขึ้น
อืม เท่าไหร่ครับหลังนี่
ครับผม ตัวนี้ลูกค้าจบอยู่ที่หกหมื่นสี่ครับ
หกหมื่นสี่
ครับเพิ่มมาอีกเจ็ดพันครับผม
โอ
ครับมีเพิ่มค่าเสาค่าพวกเนี้ยผมเพราะว่าผมไปซื้อวัตถุดิบอะราคาก็จะต่างกันแต่ถ้าคละคละนี่คือ
้ ครับ
จะมีไม้เต็งไม้ประดู่อะไรคือผสมกันเหมือนหลังนั้นคือจะผสมกันครับผมเนี่ยผม
ครับ แล้วล้อเกียนนี่แท้อยู่บ่ครับนี่
แท้เลยครับผมของแท้
สัง
เนี่ยมันจะมี
ที่มีหูมีเหี้ยหยังอยู่นี่บ่
ครับผมนี่นี่เนี่ยมันจะมีรูที่ว่าซี่เกวียนอะไอตัวกำเกวียนเสียบครับ
โอ
ครับของแท้หมดเลยครับผม
้
เนี่ยดู
เนื้อไม้เมื่อเบิ่งไกลๆจึงหูว่าเป็นเนื้อไม้เก่าแห้งเนาะ
นี่ครับ ครับเนี่ยไม้ประดู่เลยครับประดู่เนี่ยนี่ประดู่แดง
โอ้แดงชัดเจนเลย
ครับเนี่ยประดู่แดงนี่ประดู่ครับนี่ครับดูลายไม้ครับ
อ๋อ ครับถ้าเบิ่งไกลนี่เบิ่งบ่อก็เป็นไม้เก่านะครับแต่ว่าถ้ามาเบิ่งไกลๆจึงหูว่าโอ้เนื้อไม้โบราณแห้ง
ครับผมไอ ครับ
คลาสสิกแห้งครับ นะครับเนาะ โอ้มีหม่องว่างแก้วว่างหยังให้ตลอด
ครับผมเรียบร้อยครับผมจบเลย
เรียบร้อย โอ
หลังนี้ครบจบในที่เดียวครับ
้ โอ้ไม้แดงหาบ่ได้ง่ายๆเด้ครับพี่น้องครับ
นี่ ครับ
สร้างบอยก็เก่งคักหาบ่ได้ข้างบนก็คือกันเบิด
ครับคือการเบิร์ดครับผมโครงสร้างคือเน้นให้ทั้งหมด
ครับสีเก็บเรียบร้อย
ครับผม ครับผม วันนี้
ความทีความหยังของเพิ่นเอิ้นหยังก็ครับอันอัน
คือเกา ครับจันทันครับ
ยาวๆจันทันบ่ครับ
ครับจันทันแล้วก็ตัวไม้แปร
ครับ
ครับ
โอ้แล้ว
นี่ทีทีครับผม
ติดทีแล้วก็ไม้ขนาดเดียวกันเป๊ะเลย
ครับ ใช่ครับผม นี่
ครับเก็บงานละเอียดแห้งครับ
ครับคือ ทำให้สมราคา ครับผมเพราะว่าในในลูกค้าเขาก็ไว้วางใจเราแล้วเราก็
อืม
ทำสิ่งดีๆให้ลูกค้า
ครับ
ครับผมแล้วทุกอย่างจะตามมาเอง
มันจะทำไหม
ครับผม กับ หนึ่งถ้าเราถ้าเราทำดีครับหลังต่อไปบางทีลูกค้าอาจจะพา พรรคพวกหรือญาติๆมาซื้ออีกอะไรเงี้ยผม
ครับ ครับ
ครับว่าของพวกนี้มันอยู่ที่ปากต่อปากครับผมถ้าเราทำดียังไงก็ได้ดีครับผมผมเชื่ออย่างนั้นครับผมครับผม
โอ้ ครับผม โอ้เยี่ยมแห้งครับเนาะ
ครับ นี่
มีอีกหลังหนึ่งให้รีวิวได้บ่ครับหลังเนี่ย
ครับนี่ครับหลังน้อยๆครับผม ตัวนี้เป็น
เป็นของขายดีบ่ครับช่วงนี้ศาลาคือจังจากเห็นได้หลายคือจังเหลือบ่หลายปานใด
ก็ศาลาขายขายดีอยู่ครับศาลาครับผม
ขายดีนะครับเนาะ
ตัวนี้เป็นทรงบาหลีครับผม
ปกติมานี่ศาลาหลายแห้งนะครับ
ครับ
เป็นซ่องจังไดคือมาบ่สูงคือหมู่เพิ่นตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นทรงบาหลีสามชั้นครับ
โอ
ตัวห้ลังนี้
บัด
ตอนแรกมีลูกค้าจองแล้วทีนี้ลูกค้ามา cancel ครับพอดี พื้นที่ไม่พร้อม
ครับ
ครับก็เลยขอ cancel ไปก่อนครับก็เสียโอกาสการขายไปหลายเดือนอยู่ครับผมแต่ไม่เป็นไรค้รับว่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บสีให้ใหม่ครับ
อืม โอ ครับ
เพราะสีมันเริ่มมันมันเริ่มนั่นแหละเพราะว่าตัวนี้ผมทาสีไว้ก่อนแค่สามเที่ยวครับ
ครับ
แต่เวลาก่อนส่งอ่ะผมจะทำสีอีกแล้วก็พอเวลาไปส่งอ่ะถ้ามันเป็นรอยอะไรผมก็เก็บสีอีกรอบหนึ่งครับคือให้สวยเลยครับผมจะไม่ได้ไปสภาพนี้ครับผมของทุกอย่างถ้าไปถึงมือลูกค้าแล้วต้องเรียบร้อย
ก็เก็บสีอีก ครับ
ครับผมคือ
สามหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดเป็นทรงบาหลีเสากลม
เสากลมครับนี่หายากครับผมแต่ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจครับติดต่อมาได้ครับ
อืม ครับ
นี่เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้ครับหลังนี้
โอ
ครับผ้ม
มีราคาพิเศษอีกเด้อครับพี่น้องครับ
นี่ ครับผม ครับถ้าบอกมาจากช่อง ศักดิ์ศรีเนี่ยเดี๋ยวผมลดให้อีกครับผม
ครับ ลดให้อีกโอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับครับผม ครับผมครับผมครับ
โอ้ดีใจน้ำลูกค้าดีใจ เอฟซี
ครับ
เฮาหลาย
ครับ
นะครับเอาก็มีสามหลังเนาะช่วงนี้ให้รีวิวนะครับเนาะ
นี่ ครับแล้วก็มีอีกหลังหนึ่งช่างกำลังทำสีอยู่อันนั้นเป็นงานออเดอร์คัดไม้เหมือนกัน ครับผมครับอยู่ด้านในกำลังทำสีอยู่
อ๋อ ครับ
ถ้าอยาก ไม่รู้ว่าจะอยากเห็นตัวเนื้อไม้จริงๆของไม้ด้วยหรือเปล่าถ้าอยากเห็นน่ะผมสามารถพาไปชมได้ครับผม
อ่ะไปเลยครับผม
ครับอ่าโอเคตามครับตามมาเลยครับผม
ชมชมชมครับชม
ครับนี่ครับหลังนี้ที่ลูกค้าสั่งคัดไม้พิเศษครับอีกหลังหนึ่งครับ
เป็น เป็นไม้หยังครับตัวนี้
ตัวนี้เสาเป็นไม้แดง
โอ
เสาเป็นไม้แดงพนักพิงดูครับเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลย
้
ครับ
นี่คือไม้จริงสิเป็นแนวนี้ที่บ่ได้ลงสี
ใช่ครับ ใช่อันนี้จะเป็นไม้เต็ง ครับผม
โอ้โห
อันนี้หลังนี้ลูกค้าขอเป็นตัวล้อเป็นไม้ประดู่หมดเลยเนี่ย
ครับ
แล้วฝักตัวฝักจะค่อนข้างแบนใหญ่
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้เขาขอเป็นไม้เต็ง ครับผม เขาอยากให้มันมีสีสันในตัวพนักพิงเพราะว่าเขาอยาก
ที่ไม่ใช่แค่มีสีเดียว
ใช่ครับผมเขาอยากดูมีสีสันหน่อยครับนี่ตัวไม้จริง
อ๋อ
ครับผม
โอ้ตอนนี้กำลังลงสีกันนะครับลงจักรอบครับพี่
ครับ ทั้งหมดห้าเที่ยวครับ
ห้าเที่ยว
ลงให้หนาๆเลยครับผม ครับนี่เสาหน้าแปดใหญ่ๆครับก็คืองานสั่งคือเชื่อมือได้
อืม เชื่อมือได้
ครับผมไว้ไว้ใจได้เลยงานสั่งคือ
ออกมาดีแน่นอน
ครับผมงานสั่งหนึ่งเราก็กลัวลูกค้าไม่เอาเหมือนกัน
ครับ
ครับผมถ้าทำของไม่ดีให้ลูกค้าลูกค้าไม่ถูกใจลูกค้าลูกค้าก็สามารถ ให้ตีกลับมาก็ได้ไม่รับของก็ได้
อืมครับ
ครับผมเรายินดีเพราะว่าหนึ่ง ไหนๆลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจเราอยู่แล้วครับเราก็ต้องทำสิ่งดีๆให้เขากลับคืนครับผมก็คือพวกงานสั่งจะเป๊ะทุกทุกงานเลย ครับผม
สุดยอดมากๆนะครับ
ครับผม
เขามาจองไว้แล้วก็สั่งไว้ก่อนให้หาให้เฮ็ดให้
นี่ครับ นี่
ไม่หนาเบิดทุกตัวเลย
ครับนี่ดูครับสวยๆเลยครับ
อืมนี่จากขาวๆเพิ่นเฮ็ดให้ก็เริ่มสีก็เริ่มมาแล้วบัดนี้
ครับดู นี่ครับ นี่ครับเนี่ยไม้ประดู่หมดเลยนี่
นี่ ให้มาดูหมดเลย
ครับผมนี่ไม้ประดู่หมดเลยครับ เราทำกันแบบว่าอย่างนี้ให้ลูกค้าเลยครับจบๆแต่ในระหว่างที่เราทำเนี่ย เราจะวิดีโอคอลแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งให้ลูกค้าทุกขั้นตอนเลยลูกค้าจะได้เห็นทุกขั้นตอนที่เราทำครับคือลูกค้าสบายใจได้สมมติว่าเอาดูไปแล้วเอ้ไม่ถูกใจให้เรามาปรับปรุงอะไรสามารถบอกได้หมดครับผมยินดีครับผม
ครับ อืม แน่นอนนี้นะครับเนาะ
นี่ ครับนี่
ใส่เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ
ครับนี่
มีการส่งเสริมให้ลูกค้าได้ได้เห็นผลงาน
ครับ
ของร้านไปนำ
ใช่ครับผม
โอ้งามดีครับหลังนี้ก็ว่าธรรมดาอีกหลังหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ เป็นสั่งใหม่สามารถสั่งเฮ็ดได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นศาลานะครับที่สามสี่หลังที่เราได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมมาบ้านได้หลายหลังที่อยู่ข้างในว่าเป็นยังไง
ครับ ครับผม ครับผม
เอาสำหรับมื้อนี้ก็สมมาพระควรนะครับเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับผมครับ
ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ